สวัสดีครับทุกคนเทศกาลขนหัวลุกขอนำเสนอ สุดขอบทางรถไฟ สายป่าช้ามักกะสันนะครับ จะพาเราไปพบกับอะไรนะครับ ตามทางที่เรามาเมื่อกี้นี้นะครับ เมื่อกี้บุกป่าฝ่าดงเข้าไปนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตามมาดีกว่าครับ เรายังไม่ค่อยเจอซากรถโบราณอะไรเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเขาจะซ่อนอยู่ เส้นนี้ดูเปลี่ยนไปเล็กน้อยนะครับ คิดว่าภายในก็มีการมาถางหญ้าถางพงกันพอสมควรนะครับ ก็เลยรู้สึกลื่นหูลื่นตาขึ้น ข้างในลึกๆดูเหมือนจะไม่มีอะไรเลยนะครับ เขาอาจจะเคลียร์พื้นที่ไปแล้ว สำหรับงานเทศกาลขนหัวลุกนะครับ น่าเสียดายมากเลย อาจจะเป็นเพราะเทศกาลนะครับ พื้นที่ภายในจะค่อนข้างโปร่งโล่งมากๆเลยนะฮะ เปลี่ยนไปจากเดิมมากเลย บรรยากาศสภาพรถไฟที่แบบโทรมๆเก่าๆมากๆนะครับ ก็ไม่เห็นอีกต่อไปแล้วนะครับ ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มาซิ่งก็คงจะดีนะครับ โอ้ หมาเยอะทีเดียวนะฮะที่นี่ โล่งมากๆเลยฮะ ต้องบอกว่าเพราะงานเทศกาลหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับซากรถไฟเก่าๆนะครับ หายไปหมดโดยไม่ทราบสาเหตุนะครับ เรากำลังเดินกลับไปยังพื้นที่งานนะครับ เพราะว่าสำรวจแล้วก็ไม่พบอะไรนะครับ รู้สึกเฟลนะฮะ น่าจะเป็นช่วงเวลาเลิกงานแล้วนะครับ ก็เลยค่อนข้างจะเงียบนะครับ ฟ้าก็ครึ้มด้วย ถ้าจัดทัวร์ช่วงค่ำนะครับ รับรองได้ว่าขนหัวลุกแน่นอนนะครับ บริเวณนี้ วันนี้มืดเร็วไปหน่อยนะครับ ดีที่ฝนไม่ตก สนใจจะไปขึ้นรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์กันไหมฮะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมนะครับท่านผู้ชม ด่วนพิเศษสปรินเตอร์ 999 ยินดีต้อนรับ สปรินเตอร์รุ่นนี้สามารถ open air ได้นะครับ เบาะพิเศษปรับเอนนอนได้ 180 องศา ตามมาชมกันต่อนะครับกับความคลาสสิกของรถด่วนพิเศษสปรินเตอร์ เส้นทางการเข้าชมอาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับ แต่ก็ทำเพื่อแฟนๆช่องเรานะครับ ภายในรถ SRT Sprinter ยิ่งกว่าขี้ห้าอีกครับ ร้อนมาก นี่จะเป็นเรียกว่าช่วงเส้นทางขนหัวลุกนะครับ เข้ามาและขนลุกสู้เลยครับ ไปกันต่อครับ เย่โอ้รู้สึกว่าจะเป็นการเป็น art แบบ train art นะครับ ห้องเสบียง จะไปอย่างไร ห้องอะไรก็ไม่รู้ ตามมาเลยนี่จะเป็นขบวนพิเศษนะครับ โปร่งโล่งรับ open air นะฮะ ปลอดโควิด ไปชมกันต่อนะครับ อันนี้จะเป็นโซนด้านหลังนะครับ บรรยากาศสงบร่มเย็นฮะเป็นเวลาประมาณ5 โมงนิดๆนะครับ ตรงนี้ช่วงค่ำๆน่าจะมีเล่าเรื่องผีนะครับ แล้วก็มีกิจกรรมเกี่ยวกับผีๆนะครับ ในช่วงงานนะครับ เล็กนะครับ น่าจะวิ่งได้จริงอยู่นะ สมัยก่อน คันเล็กๆเหมือนของเล่นเลย ตั้งอยู่หน้ากองบัญชาการนะครับ เขียนว่ามักกะสันเวิร์กช็อป 1991 ใหม่มากเลย ไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้ชมนะครับ พาชมบรรยากาศของงานเทศกาลขนหัวลุกนะครับ ที่โรงงานมักกะสันนะครับเพื่อนๆ